เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ เช้าวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือว่าเป็นวันแรกนะคะของงานตลาดอาริยะครั้งที่ สี่สิบสอง ค่ะ ดิฉันมาท่านผู้ชมนะคะ มาร้านแรกเลยค่ะ ซึ่งอยู่ภายในงานตลาดอาริยะ หลังป้ายราชธานีอโศกเลยนะคะ ชื่อร้านกลุ่มคนบ้าปลูกต้นไม้นะคะ คนบ้าปลูกต้นไม้มาทำอะไรข้างใน แล้วก็ดูแล้วก็โอ้ทำไมของหมดเร็วจัง ข้างในเขาทำอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยค่ะ ประชาสัมพันธ์นะคะ ประชาสัมพันธ์
หาคนมาช่วย
เสียงดี
เอ่อต้นเดียวบาทเดียวครับ ต้นเดียวบาทเดียว ต้นไม้ต้นละบาทครับ เงินบาทเดียวให้ลูก ลูกบ่สนใจเลยครับ แต่ต้นไม้มีประโยชน์ครับ
ต้นไม้บาทเดียวครับต้นไม้บาทเดียว ยางนาบาทเดียวต้นละบาทครับ ต้นไม้บาทเดียว ยกเป็นถุงยกเป็นถุงไปครับ อันนี้กระถินเทพาเนี่ยทนแรงดีเอาไปปลูกปูพรมไว้ก่อน พื้นที่แรงๆเอากระถินเทพาไปปลูกปูพรมไว้
ต้นเดียวบาทเดียวครับ ต้นเดียว
ทนแรงพอๆกับพยุงเลย
ต้นไม้ต้นละบาทครับ
โอ้ใช้ไม้โตเร็วทนแรง แปดถึงเก้าปีได้ตัดแล้วสร้างกระท่อมได้
เอาไปห้าสิบต้น
มันบุกเบิกอะเป็นไม้บุกเบิกก็ห้าถุงครับ เออห้าถุงเอาเสื้อร้อยซาวต้นไม้บาทเดียวครับ เสื้อร้อยซาวต้นไม้บาทเดียว
เปียกบาทเดียวได้อะไร
<coughs> บาทเดียวได้บุญกับได้สร้างโลกสีเขียว ครับ
มีมาเพิ่มไหมอาเปียกคะ
ไม่มีแล้วครับหมด
หมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลย
ส่วนมากเป็นไม้ป่า
เป็นไม้ป่าครับ ทั้งหมดเนี่ยรวมๆคือขาดทุนประมาณหกเจ็ดหมื่นนะ
อ๋อ
ก็เราขายบาทเดียว
แล้วเอาเงินมาจากไหนอ่ะ
ก็เงินในกลุ่มเรานี่แหละ เงินส่วนต่างจากการทำเสื้อขาย
อ๋อ
ส่วนต่างที่มีกำไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราเอามารวมกัน เงินนะมันมันกองอยู่นี้และอีกส่วนหนึ่งคือแต่ละส่วนที่เราเขาเอามาเนี่ยปกติต้นไม้ขายที่สิบบาทเขาให้ราคาต้นทุนกับกลุ่มอยู่ที่สามถึงสี่บาท แล้วเราก็มาขายบาทเดียวก็หมายความว่าหนึ่งต้นขาดทุนประมาณสองถึงสามบาทนั่นคือกลุ่มขาดทุนแต่เพื่อนสมาชิกที่ เอาต้นไม้มาให้กลุ่มขายในงานเนี้ยเขา เขาได้บุญมาก่อนแล้วเขาคือเขาต้นทางของการได้บุญ เราก็มาเป็นต้นทางไอ้ช่วงกลาง
สะพาน
เป็นสะพานบุญ
ค่ะ
งั้น กลุ่มจะขาดทุนประมาณต้นละ สองถึงสาม บาท มีประมาณ สองหมื่น ต้น
อืม
คูณเข้าไปก็หก หกหมื่นกว่า
อืม
แล้วจะมีค่าขนส่งที่เราให้สมาชิกไปส่วนละ สามพัน ก็งานเนี้ยประมาณ เจ็ดหมื่น เลขกลมๆ
ต้องจับเวลาแล้วเนาะว่าอีกกี่นาทีจะหมด <laughs> นึกว่า
ครับก็ไหลไปประมาณนี้
ภาคเช้าเนี่ยจะหมดร้านแล้ว
ต้นไม้ต้นเดียวบาทเดียวครับ
ขอบคุณค่ะเปีย
ขอบคุณครับ
กันยังไงอ่ะ
เออเป็นส่วนตัวกันไปเลยครับคืออันนี้อยู่พื้นที่อุบล
บอก ใช่ใช่
ถ้าอยู่พื้นที่อุบลก็ไปดูในเขตพื้นที่อุบล นะ
อ๋อ
อย่างวันนี้ก็มีตัวอย่างของที่มา
แมลงแมลงเทศนะ
นั่นพ่อต้องการมะพร้าวน้ำหอม
พี่น้องเครือข่ายเนี่ย คุณหมอนี่คุณหมออยู่โรงพยาบาลแกปลูกป่าอยู่ชานเมืองไปทางอำนาจ
เจอเอฟซี
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยคุณหมอกับ
ของเรามันมันจะไม่ใช่ป่าแล้วเพราะเราจะปลูกริมรั้ว
ครอบครัวแกมา อ๋อ
มีนาด้วยมีสวนผลไม้ด้วย
ถ้าอยากไปดูพื้นที่จริงของเขตอุบลผมก็จะแนะนำให้ไปดูสวนเนี้ยใกล้ๆเนี่ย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 เขาอยู่ชานเมืองอุบลนี่แกยังทำงานพยาบาลอยู่คนเต็มหมวก
เออเออ
พยาบาลสรรพสิทธิ์ และแกก็
อันนี้เขาเริ่มมาแล้ว
ทำมา สามสี่ ปีแล้ว
มันเห็นหมากเห็นผลแล้วดิ
เห็นต้นไม้แล้ว
เออ
คือถ้าพูดถึงอยากไปดูพื้นที่จริง
ใช่ใช่ใช่
ก็ใกล้สุดเนี่ยวันนี้มาพอดี
มันดูใน YouTube มันก็ไม่เหมือนของจริงนะ
ใช่ต้องไปดู
ไปตังไว้ก่อนได้ไหม
อ่าเดินทำค่ะ เห็นซื้อไปเยอะแยะค่ะเอาไปทำอะไรกันบ้างคะมี
ธรรมสวัสดีค่ะ เอาไปปลูกใส่สวนค่ะ
อ๋อที่บ้านมีสวนเหรอคะ
มีมีค่ะเก้าไร่เอาไปปลูกใส่ริมรั้ว
โอ้
ค่ะ
อืม
มาครั้งก่อนไม่ทันมะม่วงจะมาเอามะม่วง
<laughs>
แล้วก็จะมาเอาพืชไม้ป่านี่ค่ะ
อืม
เยี่ยมมากมาครั้งก่อนบอกว่าสงกรานต์ค่อยมาก็เลยต้องรีบเอาไว้ก่อน
โอ้โหคราวนี้ได้แล้วนะคะ
ได้แล้วค่ะ
ได้ครบไหมคะต้นไม้
จะไปเอามะม่วงทีนี้ค่ะ
เอ๊ะรู้สึกว่าสนใจต้นไม้ก่อนเลยข้าวของนี่เอาเป็นรองทำไมอย่างนั้นคะ
ใช่ใช่ย่างย่างมันเยอะแล้วขี้เกียจเก็บ
ให้ความสำคัญกับต้นไม้ยังไงคะ
ใช่ค่ะเพราะว่า เกษียณอายุราชการแล้วก็ คืนให้แผ่นดินค่ะ
อ๋ออันนี้คือมาคืนให้แผ่นดินนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ร้านคนบ้าปลูกต้นไม้นะคะก็เป็นคนบ้าจริงๆนะคะบ้าที่จะกล้าขายหนึ่งบาทบ้าที่จะเอาไม้ป่าแล้วก็ไม้ที่เรียกว่าคืนความสมดุลให้กับธรรมชาติมาขายในราคาหนึ่งบาทกล้านะคะที่จะแนะนำเครือแหแล้วก็ทุกคนชาวบ้านประชาชนทุกคนให้มาช่วยกันปลูกป่าให้คืนชีวิตให้กับพื้นดินคืนชีวิตให้กับสิ่งแวดล้อมในราคาบาทเดียวค่ะก็ถือว่ากลุ่มคนบ้าปลูกต้นไม้นะคะเป็นกลุ่มที่ทำตามสโลแกนของกลุ่มจริงๆค่ะก็คือ ลงมือทำคือคำตอบค่ะก็หวังว่านะคะท่านผู้ชมที่มางานตลาดอาริยะครั้งที่ สี่สิบสอง นะคะก็อาจจะแวะร้านแรกนะคะมาเป็นคนบ้าปลูกต้นไม้กันค่ะเพื่อคืนชีวิตให้กับสิ่งแวดล้อมคืนชีวิตให้กับโลกใบนี้ค่ะ